มาให้ข้อสังเกตนะครับสักนิดหนึ่งสำหรับหลายคนที่โดนผมป้ายยาและก็ ซื้อในส่วนของไมโครโฟน Saramonic Blink 500 B2 Plus นะครับ หรืออาจจะเป็นรุ่นที่สูงกว่าก็ตาม รวมถึง มีข้อสังเกตเรื่องของ การซื้อหูฟังบลูทูธในปัจจุบันด้วยนะครับ หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อ ก็ เจออาการลักษณะคล้ายๆกันกับเจ้า Saramonic Blink 500 B2 Plus เนี่ยครับ อย่างที่ผมเคยตั้งให้ข้อสังเกตไปนะครับ อย่างแรกเลย เนื่องจากเริ่มมีเพื่อนๆเริ่มซื้อตามแล้วก็บางท่านนะครับ ใช้งานกันแล้ว เบื้องต้นนะครับ ผมก็แกะกล่องตามปกติออกมาเนี่ยแหละครับ จน ได้เจ้า เคส ซึ่งเป็นเคสที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ มา ในกล่องซึ่งเราก็สังเกตว่าด้านหน้าด้านไหนด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังของตัวเคสจะมีช่อง USB Type C อันนี้เอาไว้เสียบชาร์จนะครับ เราก็ เปิดฝาขึ้นมาลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ก็เปิดกล่องเจ้าไมค์ Saramonic Blink 500 B2 Plus นะครับ เปิดขึ้นมาอย่างแรกเลยที่เราต้องทำครับ เอาเขาจะมีไล่กันเลยตั้งแต่3ตัวนะครับ ที่เราจะจับเป็น3ตัวตัวใหญ่เลยคือไมโครโฟนตัวซ้าย ตรงกลางจะเป็นตัวรับนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนที่อยู่ทางด้านขวา ส่วนแถบด้านบนจะมีช่องตัวเล็กๆ เสียบอยู่เป็นอะแดปเตอร์เป็น Lightning กับ Type C นะครับ อย่างขั้นแรกเลย ถ้าท่านซื้อเองจาก Online มานะครับ ดึงไมโครโฟนออกมา ดึง ตัวรับออกมา ดึงไมโครโฟนอีกตัวออกมา ดึงออกมา3ชิ้นก่อน แล้วอย่างที่หนึ่งเลย ขออภัยนะครับ ตัวเอาที่เดี๋ยวผมเก็บเข้าไปทีละตัวก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดึงออกมาครบเลยเอาผมเอาตัวรับก่อนแล้วกัน ดูที่ตัวรับก่อนนะครับ ดูที่ตัวรับก่อน พอดึงออกมาปุ๊บ เราจะสังเกตตัวรับให้เหมือนกันยังไง อย่างแรกนะครับ สังเกตว่าด้านฝั่งหนึ่งจะมีรู้สึกว่าเหมือนมี เป็นพลาสติก พลาสติกนะครับ ให้ลอกพลาสติกที่อยู่ด้านฝั่งด้านหนึ่งออกก่อน มันจะ เป็นพลาสติกที่ซีลไว้ในการกันเรื่องของตัวตำแหน่ง contact ที่ใช้ชาร์จบนในกล่องนี่นะครับ มันจะยาวด้านฝั่งหนึ่งอ่ะยาวตั้งแต่สุดขอบ คือยาวประมาณ2ข้อนิ้วมือผมเลยดึงปรืดออกมาเลย แล้ว ตรงกลางครับ มันจะมีเหมือนแผ่น ยางดีกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ย เราจะจำเป็นจะต้องใช้วิธีแกะออกมาตรงๆเลย ดึงออกมาตรงเลยหรือสไลด์ลงด้านล่าง ซึ่งเดี๋ยวด้านล่างด้านบนดูยังไง ด้านบนคือฝั่งเรียบๆพื้นที่เรียบๆพื้นที่ใหญ่ที่สุด ส่วนด้านล่างก็จะมีคลิปหนีบแล้วกัน เอาอย่างนี้แล้วกันคลิปหนีบอยู่ด้านล่าง โดยที่คลิปหนีบอยู่ด้านล่าง ตัวเรียบๆอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เราจะให้เห็นภาพตรงกันคือ ตัวยางที่เราดันออกไปเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง แล้วคราวนี้ตรงตัวไมค์ครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าจอซึ่งเราอาจจะ ให้คนตาดีดูให้ได้แต่เราอาจจะใช้ประโยชน์ได้น้อยนะ ส่วนด้านขวา ด้านข้างด้านขวาปุ่มที่ใกล้ตัวเราเนี่ยจะเป็นปุ่ม power ปุ่มด้านหลังจะเป็นปุ่มเมนู ส่วนด้านข้างด้านซ้ายก็ จะมีรู 3.5 มิลลิเมตร2รู รูที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยคือรูสำหรับ มอนิเตอร์รูสำหรับรูด้านหลังด้านซ้ายด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูสำหรับ output นะครับ ดังนั้น step ที่1ลอกพลาสติกออกมาให้เรียบร้อยพอลอกออกมาเสร็จปุ๊บเปิดฝากล่องแล้วก็เสียบตัวเขาลงไปเหมือนเดิมเพื่อให้เริ่มชาร์จใหม่ แล้วก็หยิบไมค์ ตัวที่เราดึงออกมาเอาผมเอาหยิบไมค์ตัวขวามา เราดึงออกมาเนี่ย จาก หยิบตรงๆขึ้นมาเลยนะครับแล้วคราวนี้ดูที่ตูดเขาครับดูที่ตูดเขาจริงๆตูดเขาคือหัวไมค์ตัวที่เราดึงขึ้นมาจากด้านล่างเนี่ย ไม่ใช่หัวไมค์ครับขออภัย ไม่ใช่หัวไมค์เป็นตูดเขาตรงตูดเขาเนี่ยตรงกลางนะครับจะมีประมาณเป็นพลาสติกประมาณครึ่งเซนติเมตรนิดเดียวเอง มันลอกออกได้ครับซึ่งเราต้องลอกตัวพลาสติกเนี้ยออกก่อนเพราะเขาซีลไว้เพื่อป้องกันทั้งหมดเลยคือเขาป้องกันการ ที่มันถูกชาร์จและแบตมันจะหมดมันเหมือนชาร์จไปหมดไปชาร์จไปหมดไปเขาต้องการเก็บแบตไว้ในตัวให้เราต้องลอกตรงนี้ซึ่งมีขนาดครึ่งเซนคูณครึ่งเซนเนี่ยลอกปุ๊บอยู่ตรงกลางตรงตูดมันเลยนะครับที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยตรงตูดมันที่ลงไปกับตัวกล่องเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วลองลอกพลาสติกตัวนี้ออกซึ่งประมาณเล็กมากเลยเพื่อนๆต้องลอกออกพอลอกออกเสร็จปุ๊บเสียบไมค์ตัวที่1ลงไป ปุ๊บเขาก็จะทำการชาร์จแล้วเป็นการปลุกตัวเขาด้วย แล้วก็ดึงไมค์ตัวที่2ขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมครับที่ตูดมัน เราลูบดูเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรลื่นๆนิดนึงเราก็ลอกพลาสติกตัวนี้ออกมันเป็นพลาสติกเทปกาวนิดๆอ่ะลอกรึบออกมา อยู่ตรงกลางเลยนะครึ่งเซนคูณครึ่งเซนเนี่ยมันเล็กมากแล้วก็เสียบลงไป ในกล่องที่เดิมเลย ซึ่งไมค์ซ้ายกับไมค์ขวาเนี่ย ทาง Saramonic บอกว่าสลับกันได้ผมก็สลับไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ไมค์ไหนเป็นไมค์ไหนแล้วนะครับตอนเนี้ย แล้วก็3ตัวปิดกล่อง ชาร์จไว้อีกสัก5นาที10นาทีแล้วกันเพื่อให้เขามีการกระตุ้นแบตให้แบตเต็มนะครับ ซึ่ง ทาง Saramonic Official ที่ผมคุยด้วยเขาบอกว่า ในตัวกล่องจะมีแบตมาให้อยู่แล้วประมาณหนึ่งเมื่อเราลอกในส่วนของตัวพลาสติกที่ซีลจุด contact สำหรับการชาร์จไว้เนี่ยเอาออกทั้งหมดเราเสียบกลับคืนไปเนี่ยเขาก็จะทำการกระตุ้นให้ตื่นแล้วก็ชาร์จเรียบร้อย แต่ให้ดีเขาก็จะแนะนำว่าเอา USB Type C เสียบด้านหลังแล้วก็ไปต่อกับอะแดปเตอร์ Type A ตามปกติเนาะ ก็เสียบชาร์จได้ ซึ่งน้องเขาแนะนำว่าเขาใช้ชาร์จกับอะแดปเตอร์ USB Type C ของ iPhone พวก 18 วัตต์เนี่ยได้เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็ทำให้ชาร์จเร็วได้ แต่ผมเองก็ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ 5 วัตต์ประจำเลย 5 วัตต์ 10 วัตต์ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ มีคำถามเคยมีคำถามมาว่าต้องติดตั้งแอปไหมผมติดตั้งแอป แต่ผมเซตค่าไม่เป็นก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากแอปใดๆเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย คือหลังจากนั้นครับ ผมก็ เปิดฝาขึ้นมา แล้วคราวนี้ครับ เรามาเริ่มกันก่อนที่ตั้งข้อสังเกตตัวต่อมาคือ หยิบตัวรับที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ดึงขึ้นมาตรงๆปุ๊บ ทุกจุดเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดังนั้นเวลาเราวางลงไปเนี่ยมันจะดูดนิดนึง แล้วคราวนี้ ตัวเหนือตัวรับจะมีช่องสองช่องใช่ไหมครับ ที่อยู่ระหว่างไมค์นะครับผมที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมี2ตัวก็คืออะแดปเตอร์ที่เป็น Lightning เราจับจะรู้ว่าหัวเล็กกว่าเนี่ยจะเป็น Lightning ส่วนหัวใหญ่จะเป็น USB Type C เราก็เลือกเอาว่า อุปกรณ์ที่เราจะไปเชื่อมต่อเป็นโทรศัพท์ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ ก็เป็น iPhone รุ่นเก่าก็เป็น Lightning แต่ถ้าเป็น Android กับ iPhone 15 Series รวมถึงคอมพิวเตอร์ที่มี USB Type C ก็ดึงตัว Type C ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะใส่ contact ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปกับตัวรับนะครับ อย่างที่บอกไปครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย บอกให้เพื่อนๆดึงตัวยางตัวเนี้ยที่มันเป็นร่องที่อยู่ด้านหลังของตัวรับนะครับ ด้านข้างด้านหลังตัวรับเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้เลาะมันออกไป อาจจะดันลงหรือเลาะมันออกตรงๆเลยมันก็ออก แล้วตัวนั้นก็เอาไปเก็บใส่กล่องไม่ต้องให้อยู่ในนี้แล้วนะไม่ต้องให้อยู่ในนี้แล้ว แล้ววิธีการเราจับให้มันเหมือนกันนะครับ จับให้เหมือนกันคือหน้าจออยู่เข้าหาตัวเรา เข้าหาตัวเรา ส่วนเรียบๆอยู่ข้างบน ตัวหนีบอยู่ข้างล่างช่อง 3.5 อยู่ข้างซ้าย ปุ่ม 2 ปุ่มอยู่ทางด้านขวา แล้วคราวนี้ด้านหลังเราก็จะจับได้ว่ามีร่องลึกลึกเข้าไปเนี่ยหน่อยนึงข้างถ้าเราหันตามเนี้ยช่อง USB Type C จะอยู่ทางด้าน ขวามือขวาผมนิ้วมือขวาผมจับเจอด้านหลังขวา ส่วนด้านหลังซ้ายจะเป็น contact ที่ไว้ตอนที่ชาร์จนะครับ วิธีการใส่เนี่ย ให้หยิบอะแดปเตอร์คุณเลือก Type C หรือ Type Lightning ขึ้นมา แล้ว เราสังเกตครับฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเรียบๆอันเนี้ยให้อยู่ด้านนอกของตัวรับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะดูรู้สึกสากหน่อยๆเนี่ยเป็นหน้า contact นะครับ ให้มาติดประกบกับตัวรับ วิธีการใส่คือ ใส่จากด้านล่างขึ้นมา มันจะเหมือนกับว่า มีช่องตามไหลตามขึ้นมาได้เลย เราเสียบจากด้านล่างนะครับ อย่าดันเข้าไปตรงๆนะครับ เดี๋ยวพังนะครับ จากด้านล่างก็คือจากด้านใต้เนี่ยครับผมด้านหลังนะครับ ด้านใต้เขาเหมือนจะมีช่องให้สามารถ สไลด์ขึ้นมาได้เลย เราสไลด์จากล่างขึ้นมาบน ซึ่งสไลด์ให้สุดเนี่ยมันจะมีเสียงดัง เนี่ยกริ๊กเนี่ยนิดนึงเพื่อนๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมหนึ่งสองเนี่ยมันกริ๊กนิดนึงให้ได้ยินเสียงดังกริ๊ก ของผมมีเสียงกิ๊กนะครับผมให้ฟังใหม่ที่วิธีการเอาลงนะครับ วิธีการเอาออก วิธีการเอาออก ให้ดันจากฝั่งที่เป็น USB Type C เนี่ยดันลงดันจากบนลงล่าง อันนี้คือเอาออกนะครับ วิธีการนำเข้าคือดันจากด้านล่าง เอาทางด้านหัว Type C เนี่ยอยู่ด้านล่าง แล้วก็สไลด์ขึ้นมาด้านบน พอสไลด์สุดมันจะมีเสียงดัง เนี่ยกริ๊กเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมมีดังกริ๊กใช่ไหมครับ คือตรงเนี้ยจะเป็นผลนะครับว่า ตอนหน้า contact เขาจะ แนบพอดีแล้วก็สามารถสื่อสารกับโทรศัพท์มือถือได้ ใครที่ดันขึ้นไม่สุดเนี่ย มันจะ เกิดปัญหาว่าเสียงมันจะไม่เข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ และ Android บางรุ่นต้องดูด้วยนะครับว่า Android บางรุ่น มันก็ไม่ได้รับไมค์ external ไมค์นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่ะ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้า คุณต้องหาคนตั้งค่าตัวไมโครโฟนนิดนึง อย่างเช่น ปรับไมค์ถ้าคุณอยากใช้สเตอร์ก็ใช้สเตอร์ได้ ก็ อย่างเช่น การกดปุ่มเมนูมันก็จะเลื่อนไปปรับโหมดต่างๆ สลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดให้อยู่ในโหมดเพื่อเลือกจะเป็น mono หรือสเตอริโออย่างผมชอบใช้เป็น mono ผมก็ พอกดไปจนเจอโหมดแล้วก็ให้กดปุ่มเมนูค้างไว้ปุ๊บ แล้วคราวนี้ก็ ผมจำแบบเป๊ะๆไม่ได้ว่ากดที่เมนูอีกทีอ่ะมันก็จะสลับมั้งนะว่าหรือ power เนี่ยต้องลองหาวิธีการดู ซึ่งตรงเนี้ยผมเองผมจะบอกแบบเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่าตั้งค่าครั้งเดียวเนี่ย ให้คนที่มองเห็นช่วยตั้งค่า เพราะเขาจะมีหน้าจอให้เห็นเลยว่ากดไปแล้วเป็นข้อมูลอะไรตั้งไมค์อย่างเช่นถ้าจะตั้งเกี่ยวกับไมค์เนี่ยต้องกดที่ power แทน ตั้งว่า gain ไมค์เนี่ยครับ ตั้งว่าจะเอาไมค์1ไมค์2หรือตัว output เอง ตั้งค่าให้เสร็จ แล้ว วิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผม สมมุติตอนนี้เราเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวนี้แล้วเราอยากจะเอาออกเราก็แค่ดันจากบนลงล่าง ถ้าจะเอาเข้าดันจากล่างขึ้นบนให้สุดดังกริกนะครับ แล้ว สมมุติว่า ให้คนช่วยตั้งค่าอะไรเสร็จหมดแล้ว คือตั้งค่าหมายความว่า ถ้าคุณไม่ตั้งอะไรเลยได้ไหม ได้ ค่าที่เวลาที่เราแกะมาจากเวลาซื้อ Online มา โหมดจะเป็นสเตอริโอก็คือไมค์ขวาออกหู channel right หูไมค์ซ้ายน่าจะเป็น channel left นะ ก็คือ ไมค์ตัวหนึ่งเป็น channel A ไมค์ตัวหนึ่งเป็น channel B อย่างนั้นแหละครับผม แล้วก็ volume ของไมค์ในการรับอยู่ที่0ซึ่งสามารถตั้งค่า ในตัวรับเนี่ยไม่ต้องใช้แอปเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆจริงๆมีแอปแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช้เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมก็ กดที่ตัวรับได้เลยในการตั้งค่าว่าตัว gain ไมค์เนี่ยมีตั้งแต่-6คือ0มันก็เบาอยู่แล้วอ่ะตั้ง-6จนถึงบวก9-6จนถึงบวก9เขาตั้งไว้0ผมที่เพื่อนๆฟังผมที่รีวิวไปจะบวกอยู่5นะครับผมอาจจะแต่จริงๆยูทูบเบอร์ต่างๆอินฟลูเอนเซอร์เขาแนะนำบวก3เพราะเวลาตะโกนเสียงมันก็ไม่แตกแต่ว่าผมตั้งบวก5เนี่ยถ้าตะโกนเนี่ยเสียงแตกเลย และ output ช่อง output 3.5 เนี่ยเขาตั้งไว้เต็ม max ที่5เลยนะครับผมคือมันก็จะมีให้0 1 2 3 4 5เขาตั้ง output ไว้สุดไปเลยให้เอาเวลานั่นคือค่าโรงงานเป็นแบบนี้ดังนั้น ถ้าคุณไม่ตั้งอะไรเลย คุณจะได้โหมดเป็นสเตอริโอไมค์ก็เป็น Channel A Channel B แยกกัน ส่วน gain เสียงก็จะกลายเป็น0นะครับผม แต่ถ้าคุณจะหาคนตั้งก็จะตั้งผมก็แนะนำโหมดตั้งโหมดเป็น mono แล้วก็ตั้ง gain เสียงนะครับ ให้กลายเป็นบวก3บวก4หรือบวก3บวก4แล้วกันบวก5ก็ได้ ถ้าคุณต้องการดังๆแบบผมชอบดัง แล้วหลังจากนั้น คือตัวเนี้ยข้อดีของเขาที่ผมชอบคือเปิดฝาเนี่ยเปิดฝาปั๊บ หยิบตัวรับขึ้นมา หยิบตัวรับขึ้นมา แล้วก็ หยิบตัวรับขึ้นมานะหนึ่งเนี่ยตอนนี้ประมาณกี่วิละ10วินะครับเขาก็จะติดแล้วเปิดอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย และหยิบตัวไมโครโฟน ผมหยิบแค่ไมค์หนึ่งขึ้นมานะหยิบไมโครโฟนไมค์หนึ่งขึ้นมา เขาจะมีการกระพริบกระพริบแป๊บหนึ่งอันนี้คนตาดีบอกผมนะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย และถามคนตาดีว่าตอนนี้โหมดนะครับ ค่ามาตรฐาน โหมด noise cancelling จะถูกปิดอยู่ ไฟที่ไมโครโฟนจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้วิธีการปรับโหมดนะครับ ซึ่ง เราก็ถ้าดูก่อนว่าเราจะเอาไปไหน ถ้าอย่างเงี้ยครับ คุณเสียบหูฟังมอนิเตอร์ที่ตัวรับนะครับ ก็จะ สามารถที่จะพูดที่ไมค์แล้วก็ได้ยินทดลองได้เลย กับ 2 เราสามารถเอา 3.5 ซึ่งในกล่องเขาจะมีแถมสายนะครับ ที่บอกไปแล้ว เอาไปยังตัว Maono เอาไปยัง mic เอาไปยังกล้องก็เอาไปได้เลย หรือถ้าคุณต่อกับมือถือ จุดนี้ผมจะตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับ เพราะว่าผมว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆบางคนได้เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ
14:16
อย่างเงี้ยผมยังไม่ปลดล็อกแล้วกัน ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ผมก็ จะเอาเจ้าตัวรับเนี่ยเสียบเข้ากับ iPhone นะครับ ถ้าเราจับที่ตัวรับเลยเนี่ยแล้วเสียบกับ iPhone มันจะมีการดันกัน แล้วตัวหน้า contact บางทีมันเลื่อนครับผม ถ้าเราจับที่ตัวรับนะครับ แล้วดัน USB Type C หรือ Lightning เข้าไปดังปึ๊ก คือตัว Contact มันอาจจะเลื่อนได้ ผมต้องตั้งข้อสังเกตกับเจ้าตัวนี้นิดนึงว่าให้เอานิ้วจับที่ตูดของ Contact ก็คือตูดของ Lightning หรือตูด ด้านบนคือเป็น Lightning นะครับ หรือด้านบนเป็น Type C เนี่ย คุณสามารถจับที่ตูด ของ ตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ย แล้วกดตรงนั้นใช้แรงกดตรงนั้นแทนครับ อย่าไปกดที่ตัวรับอ่ะกดที่เนี่ยผมดันลงไปแล้วครับเพราะถ้าคุณกดที่ตัวรับนะครับ โอกาสที่หน้า contact มันจะมีการเลื่อน มันถูกดันให้ มันมีการขยับ ตัวหน้า contact กับตัวรับมันมีการขยับปุ๊บทำให้การส่งสัญญาณจะไม่สมบูรณ์ อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตว่าตัวเนี้ยผมว่าเกิดปัญหาตอนเนี้ย ถ้าหลายคนไปดันเอาที่ตัวรับ ดันเข้าไปเลยปุ๊บบางทีหน้า contact มันเลื่อน แต่ตอนเนี้ยถ้าเราใช้วิธีกดที่ตูดนะหรือด้านล่างของอะแดปเตอร์จะเป็น Type C หรือ Lightning ดันเข้าไปที่มือถือ iPhone หรือ Android หรือบนคอมพิวเตอร์ หน้า Contact จะไม่เลื่อนครับ หลังจากนั้นอ่ะผมใช้ มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับปลดล็อก
14:18 นาที
ตอนนี้ผมมีแค่การบันทึกเสียงนะครับ ไม่มีวิดีโอนะครับ
ดับหนึ่งไม่สองอีเมลแต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วผมก็ เปิดเสียงบันทึก
บันทึกเสียงปุ่ม
มีคำถามเหมือนกันครับว่า เสียง voice over หายไหมเนี่ยครับ
Central World บันทึกเสียงปุ่ม
เนี่ย
บันทึกเสียง Central World ก้อนตามคำบอกค้นหาช่องค้นหาแต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
เสียง voice over จะอยู่ตามปกตินะครับ จะอยู่ตามปกติ เราก็สามารถใช้แอปเสียงบันทึก ใช้แอปกล้องของ iPhone ได้ตามปกติเลย เพราะเขาจะดึงเอา USB Type C ที่หรือ Lightning ที่เราเสียบเนี่ยเป็นแค่ไมโครโฟนนะครับ
ก้อนตามคำบอกปุ่ม Central World บันทึกเสียง
เราก็กดบันทึกเสียง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนแล้ว เราก็จะเช็คโดยการ อยู่ที่ไมค์เนี่ย เราก็สวัสดีครับ test 1 2 3แล้วเอามือลองลูบที่หัวไมโครโฟน แล้วที่ไมโครโฟนเนี่ยครับด้านบนด้านข้างนะครับ ด้านข้างถ้าเราหนีบเนี่ย ตัวหนีบเข้าหาตัวนะครับ ถ้าตัวหนีบเข้าหาตัว ปุ่มด้านบนข้างซ้ายจะเป็นปุ่ม power ใช่ไหมใช่ใช่ไหมหรือไม่ใช่ ใช่ใช่ ถ้าตัวหนีบเข้าหาตัวปุ่มด้านบนด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม power ถ้าเรากดทีนึงจะเป็นการ mute กดอีกทีนึงเป็น unmute นะครับ แต่อย่ากดค้างกดค้างเป็นเปิดปิดนะครับ แล้วถ้ากด2ครั้ง ถ้าอยู่ในแอปเสียงบันทึกไม่เป็นผล แต่ถ้าอยู่ในแอปกล้องอยู่โหมดถ่ายภาพกดถ่ายภาพเลย อยู่ในโหมดวิดีโอกดหยุดวิดีโอแล้วอัดวิดีโอต่อนะครับผมอัดวิดีโอต่อแล้วกดหยุดแหละครับ กดการกด2ครั้งตึกๆ แล้วปุ่มด้านล่างค่ามาตรฐานจากโรงงานมาไฟจะเป็นสีน้ำเงินคือไม่ได้เปิดโหมด noise cancelling การกด1ที เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดนะครับ ปึ๊ก เนี่ยไฟจะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้โหมดผมน่าจะกลับไปเป็นตอนนี้เป็นเสียงที่ไม่มี noise cancelling แล้วเพราะผมเปิดโหมดสีเขียวไว้กดอีกทีเพื่อกลับมาใช้โหมด noise cancelling ก็คือการสลับโหมดตรงนี้โอ้มัน ใส่กล่องค่าก็ยังเป็นค่าเดิมนะดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนเป็นโหมดไหนไว้แล้วใส่กล่องค่าก็ไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้เนี่ยโอเค เท่านี้เองครับคืออ่ะแล้ว ถ้า ผมเปิดกล่องสมมุติผมเลิกใช้แล้วผมเปิดกล่องไม่ต้องปิดนะครับตอนเอาออกก็ไม่ต้องเปิดตอนเอาเก็บก็เปิดกล่องแล้วก็เสียบ ไมโครโฟนลงไปซึ่งจะซ้ายขวาสลับกันได้ยกเว้นตัวรับมันต้องวางให้ถูกทาง อ่ะพอเสียบลงไปปุ๊บคราวนี้ผมกดหยุด
หยุดปุ่ม
หยุดนะครับหยุดบันทึกละ คราวนี้เวลาถอดเนี่ยได้หมดเลยครับจะถอดที่ตัวรับก็ได้ดึงเลยหรือว่าถอดที่ตัวรับดึงออกมาได้เลยเพราะว่าเวลาดึงลงหน้าคอนแทคมันไม่มีทางหลุดแล้ว ตอนใส่คืนไปเนี่ยไม่ต้องถอดอะแดปเตอร์นะครับถ้าคุณใช้อยู่แล้วเนี่ยคือเขาทำร่องไว้สำหรับไม่ต้องถอดอะแดปเตอร์คุณสามารถใส่ตัวรับเนี่ยลงไปแบบมีอะแดปเตอร์อยู่ได้เลยนะครับลงไปที่กล่องเลย แล้วเขาก็จะปิดตัวเองอัตโนมัติด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ผมกด play ฟังจากตรงนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ได้ insert เข้าไปนะกดฟังจากเสียงที่
บันทึกเสียงเซ็นทรัลเวิลด์ลบปุ่มข้ามไปข้างหน้าเล่นปุ่มไม่มีการทำงาน
ลองเล่นดูนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนแล้ว เราก็จะเช็คโดยการ อยู่ที่ไมค์เนี่ยเราก็สวัสดีครับ test 1 2 3แล้วเอามือลองลูบที่หัวไมโครโฟน
เนี่ยเสียงเข้านะครับอย่างเงี้ย
แล้ว ที่ไมโครโฟนเนี่ยครับด้านบนด้านข้างนะครับด้านข้างถ้าเราหนีบเนี่ย ตัวหนีบเข้าหาตัวนะครับถ้าตัวหนีบ
โอเค เนี่ยเราก็เช็คได้นะครับว่า ไมค์เข้าไมค์ไม่เข้าโดยการลูบที่หัวไมค์หน่อยหนึ่งแต่ว่าอย่าเล่นบ่อยแล้วกันไม่รู้ว่าเหงื่อใครอะไรเราจะลงไปตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตเอานะครับว่า ต้องติดตั้งแอปไหมผมติดตั้งแอปแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วไม่ได้ตั้งค่าเชื่อมอะไรเลยด้วยนะครับคือทุกอย่างผมมีการตั้งค่าเพียงครั้งเดียวนะครับตั้งค่าเพียง ครั้งเดียวคือ ตั้งค่าให้เป็น รูปแบบใหม่ก็คือโมโน เพราะว่าบางทีค่าคนเดียวเนี่ยเรามาใช้ไมค์เดียวเดี๋ยวมันออกซ้ายหรือออกขวาเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ อย่างที่สองคือผมไปตั้งค่าเกณฑ์เสียงให้กลายเป็นบวก5ไมโครโฟนทั้ง2ตัวเลยนะเพราะตั้งแยกไมโครโฟนได้ว่าข้างขวาอยากไมโครโฟน Channel A อยากได้บวก4ไมโครโฟน Channel B อยากได้บวก2อะไรแค่นี้เพราะบางคนเสียงดังเบาไม่เท่ากันมันตั้งแยกได้แต่ว่าพอเรามองไม่เห็นเนาะมันตั้งเองลำบากก็เลยตั้งให้มันเท่ากันไปหมดเลยคือบวก5บวก5แล้วก็อีกอย่างที่ไปพับให้พี่โจ้เมืองนนท์ช่วยตั้งให้ก็คือเรื่องของ backlight เพราะมันอาจจะทำให้ช่วยประหยัด
แบตเตอรี่มากขึ้นที่ตัวรับนะครับ เพราะตัวรับจะมีไฟ backlight ที่มีหน้าจอนะครับผมมันปกติมันจะเปิดอยู่ตลอดเนี่ยครับหรือว่ามันปิดช้าก็ไปตั้งให้เวลาเปิด backlight เนี่ยน้อยลง เมื่อตั้งค่าครั้งเดียวเรียบร้อยครั้งนั้นครับ ทุกครั้งที่ผมใช้ไม่ได้รบกวนใครเลยหยิบกล่องมาแบบเมื่อกี้เลยครับ เปิดฝามาปุ๊บหยิบตัวรับมาดูอะแดปเตอร์ว่าใช้กับ iPhone หรือ Android หรือคอมพิวเตอร์ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเดิมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ จับดันที่ก้นของอะแดปเตอร์ปึกเข้าไป อย่าดันที่ตัวรับ เพราะดันที่ตัวรับเดี๋ยวหน้า contact มันเลื่อน แล้วก็การรับสัญญาณก็จะไม่ได้นะครับผม แล้วก็หยิบไมโครโฟนตัวที่1ขึ้นมา หรือถ้ามีพิธีกรร่วมก็หยิบไมโครโฟนตัวที่2ขึ้นมา ประมาณ5วิ6วิ7วิเนี่ยครับ ทั้งหมดก็จะถูกเชื่อมอัตโนมัติ เมื่อเลิกใช้ก็เก็บใส่เข้ากล่องปากปากปากเขาก็จะชาร์จอัตโนมัตินะครับ ใช้ได้นานแค่ไหน ผมเคยเอาไปลองที่ Slow Combo มาอัดไปคลิป ก็ใช้ เอาเข้ากล่องเอาออกกล่องอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง เหมือนแบตมันลงไปนิดๆหน่อยๆเองครับ ไม่ค่อยเยอะครับผม ถ้าเราเป็นแค่ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ย ผมยังไม่เคยนะครับว่าเอาไปเสียบกับ เวลางานสัมมนาแล้วเสียบไว้3ชั่วโมงยังไม่เคยขนาดนั้น ใครใช้แล้วเป็นยังไงมาบอกด้วย หรือมีข้อแนะนำเสริมว่าควรตั้งค่าอะไรเพิ่มมาบอกกันได้ ก็อย่างที่บอกเหมือนกันครับ เรามาส่งท้ายกันด้วยเรื่องของหูฟังบลูทูธสักนิดนึง หูฟังบลูทูธเนี่ยก็เป็นประเด็นกับหลายๆคนมาแล้วนะครับ เพราะว่า คือหูฟังบลูทูธแบบที่มีราคาสักนิดนึงอาจจะ500 600 700 800 900 1,000หลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะดูแลผู้ซื้อ คือ ตัว contact หรือ connector ที่ ตัวเดี๋ยวนี้หูฟังบลูทูธก็จะมีกล่องใช่ไหมครับที่มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วตัวหูฟังก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวอีก ซึ่งเขาจะชาร์จมาให้ในระดับหนึ่งเพื่อให้หูฟังทำงานได้ โดยที่หูฟังเนี่ยเราพบว่าถ้าเราซื้อกับร้านเนี่ยร้านก็จะมีการแกะตัวพลาสติกซีลหน้า contact หรือหน้า connector เนี่ยให้เราโดยที่ เราไม่ได้ร้องขอหรือเขาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรา แต่ถ้าเราซื้อแบบ Online มาเองเนี่ยครับ หลายๆครั้งพบว่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยเราเปิดมาเรา ต้องพยายามหา พลาสติก หรือ ที่เป็นคล้ายๆสกอตเทปเล็กๆเนี่ยครับที่ซีลหน้า contact หรือหน้า connector เนี่ยบางทีอยู่ที่หูบางทีอยู่ที่ตรงตำแหน่งนั้นบางทีอยู่ที่ตำแหน่งนี้ เอาเล็บเขี่ยเพื่อให้ พลาสติก ที่หุ้มตัว connector หรือหน้า contact นะออกไปก่อน พอออกไปก่อนปุ๊บวางกลับเข้าไปที่กล่อง สักพักหนึ่งให้เขาปลุกให้ตื่นพอปลุกให้ตื่นเสร็จปุ๊บ ก็จะสามารถเชื่อมต่อหูฟังได้ตามปกตินะครับซึ่งหลายคน ซื้อแบบ Online มาแล้วเจอปัญหาว่า โอ้ทำไมหูฟังมันพังเหรอจริงๆมันไม่ได้พังนะครับแต่เพียงแค่ว่าเขา ป้องกันการ หูฟัง แบตหมด คืออำนวยความสะดวกว่า แบตพร้อมในตัวแล้วไม่ได้หูฟังทำงานแบบชาร์จแล้วชาร์จอีกชาร์จแล้วชาร์จอีกหมดแล้วชาร์จหมดแล้วชาร์จ ซึ่งมันอาจจะทำให้ หูฟังนั้น ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นก็เป็นข้อให้ข้อสังเกตไว้นิดนึง ละกันนะครับสำหรับใครซื้อหูฟังบลูทูธมา อย่าลืมดูว่ามีพลาสติกซีลตัวหน้า contact หรือ connector ที่ตัวหูฟังหรือเปล่า มันอาจจะทำให้การใช้งานของเรา มันแปลกๆหรือมันเชื่อมไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นข้อสังเกตของเรื่องของไมค์และก็หูฟังโดยเฉพาะไมค์ตัวนี้ Saramonic Blink 500 B2 Plus นะครับ ใครที่มีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจหรือสิ่งดีๆอยากจะมาป้ายยากันก็ยินดีนะครับก็ เก็บตังค์ ซื้อของกันเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้การทำงานหรือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราทำงานเนาะเพื่ออยากที่จะให้ เราเติม ความฝันที่อยากได้ไมโครโฟน ไวเลส แบบที่มีแบรนด์มียี่ห้อนี่ก็เป็นตัวแรกในชีวิตเหมือนกันที่ ก็เริ่มต้นในราคาประมาณนี้แต่ว่าจริงๆใจฝันอยากได้อย่างเช่นพวก DJI หรือ Saramonic รุ่นที่มันเป็นตัวโปรตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เริ่มเท่าที่เราพอมีแรงและมีพลังนะครับ ก็ มาเรียนรู้และเดินทางไปด้วยกันกับการให้ข้อสังเกตจากบริการหมอคอม1414 Plus วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ